ครับผมวันนี้ก็อยู่กับสกูปปี้นะครับพอดีว่า เพิ่งเอาเข้ามาเนาะลูกค้า ก็เอามาซ่อมด้วยอาการที่ว่าขับอยู่นะครับแล้วก็ดับคามือนะครับเบื้องต้นก็ผมเช็คไปแล้วล่ะเช็คผิวเผินนะไม่ได้แกะอะไรมานะครับก็ มันสตาร์ทแบบนี้นี่นะ เนี่ย เห็นไหมเครื่องมันหมุนนะครับมันหมุนแต่มันไม่มีแรงมันฝืดค้างๆหนืดๆนะลูกค้าบอกขับอยู่แล้วก็วูบลงไปเลยดูคันสตาร์ทครับ กดไม่ลงเลยนะ เนี่ยฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็เลยมาเปิด ตรงนี้ดูเป็นเช็คน้ำมันเครื่องดูนะนี่ครับ ก็การวัดไม่มีติดมาเลยแล้วก็เหม็นไหม้ด้วยนะครับคือถ้าใครทำรถน้ำมันเครื่องแห้งประจำก็จะรู้ว่าเปิดมาเนี่ยกลิ่นมันจะเหม็นไหม้ขึ้นมาเลยเนาะก็ ต้องรื้อออกมานะครับเช็คดูว่ามีความเสียหายอะไรอยู่ภายในบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มรื้อนะครับแล้วก็จะ เก็บคลิปวิดีโอเก็บภาพนิ่งนะครับอัปเดตให้กับลูกค้าทราบเนาะก็ คอยดูกันแล้วกันครับว่ามันจะเสียหายอะไรบ้างเนาะโอเคครับ ครับก็ต่อเนื่องครับก่อนเราจะไปถึงเครื่องยนต์เราก็ต้องมาดูที่ระบบขับเคลื่อนก่อนเพราะว่ามันสอดคล้องกันเนาะตอนแรกมันกดสตาร์ทไม่ลงผมก็คิดว่าอาจจะเป็นสายพานขาดหรือเปล่านะครับก็แน่นอนครับเปิดมานะครับเห็นอย่างที่เห็นพร้อมๆกันเลยก็คือสายพานไม่ขาดนะครับแต่ ถ้าผมทำเครื่องใบใหม่นี่ขาดแน่ครับเพราะร้าวขนาดนี้ละแล้วก็ดูครับ หม้อกรองสกปรกมากนะแล้วก็ไส้กรองอากาศด้วยนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห สกปรกมากครับ ก็ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้มันขี่ได้ ลักษณะแบบไหนนะเพราะว่ามาถึงมันก็ขี่ไม่ได้ละก็เลยต้องมาไล่เช็คกันแบบนี้ครับผม พอหมุนล้อนะค่อยดูฟังเสียงนะครับ สนั่นครับ นะฮะก็คือ ลูกปืนชุดคลัตช์หลังแตกด้วยนะครับ ก็อาการเนี้ยเวลาขับไปเนี่ยจะมีเสียงค้างเสียงวีจากเครื่องยนต์ขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของลูกปืนคลัตช์เนาะส่วนข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันได้แหละครับ ก็ผมยังไม่ได้แกะไม่ได้เลยนะโอ้โห ก็จะถอดให้ดูพร้อมกันเลยจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงครับ โอเคฮะ เดี๋ยวดูชามดูเม็ดคลัตช์ด้วยนะครับ ว่ามีการสึกหรอมากน้อยแค่ไหนนะ พยายามทำให้เห็นทุกอย่างที่สุดนะครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็มาเห็นพร้อมกันเนี่ยแหละครับ โอเคเม็ดคลัตช์ เห็นไหมครับเม็ดคลัตช์เป็นเหลี่ยมนะ เนี่ยฮะเนี่ยเหลี่ยมเยอะเลยนะก็คือออกตัวกระตุกครับอาการนี้นะครับ งา ทุกเม็ดเลยผมว่านะครับ โอเคก็ทุกเม็ดนั่นแหละครับ นะฮะโอ้โหเป็นเหลี่ยมเยอะเลยครับ ก็ เนี่ยครับชุดข้างก็จะมีสายพานเม็ดคาร์ดแล้วก็ลูกปืนคาร์ดไส้กรองอากาศแน่ๆละที่จะต้องมีการเปลี่ยนนะพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย หัวเทียนอะไรประมาณนี้โอเคอันนี้เป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนเนาะต่อไปเนี่ยผมจะต้องยกเครื่องลงละเดี๋ยวมาดูเครื่องกันว่าเครื่องมันมีความเสียหายอะไรบ้างนะครับผมก็จะพยายามเก็บภาพเก็บคลิปแบบนี้นะครับให้เห็นไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมถอดชุดบนถอดฝาครอบหมดละเดี๋ยวมาแกะดูฝาสูบไปพร้อมกันครับจะได้เห็นพร้อมกันเลยเนาะก็ผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน นะครับ จะได้เห็นด้วยเลย น็อตหลวมหมดเลยนะ โอเคครับ ก็ ความเสียหายส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชุดบนนี่แหละครับแล้วก็ชุดข้างเป็นชุดการขับเคลื่อนของมันเนาะ ต้องแกะมาดูครับว่ามันประมาณไหน เครื่องเนี่ยเหมือนเคยแกะมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่เคยนะมีรอยการทากาวมาหมดเลยครับ แล้วก็นี่ครับหูเครื่องตัวล่างเนี่ยมีรอยถลอกด้วยเหมือนไปกระแทกหินกระแทกอะไรมาเนี่ยครับเนี่ย มันเหมือนจะแตกอะครับผมอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ โอ้โห นี่ครับ ดูความไหม้ความดำของน้ำมันเครื่องแห้งครับ อ๋อเคยฝังเกลียวสปริงมาแล้วน็อตฝาสูบรูดครับ น็อตตัวนี้นะเครื่องตัวนี้เคยฝังตัวนี้มาแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวดูที่ชุดข้างต่ออันนี้แงกเลยนะเนี่ยหมุนไม่ได้เลย โอ้โหเนี่ย จริงๆต้องหมุนให้มัน mark มันขึ้นก่อนแล้วค่อยถอดถึงจะดีนะเนี่ย mark มาละ ก็ต้องฝืนมันหน่อยครับโอเค ก็อยากให้เห็นครับ อยากให้เห็นไปพร้อมๆกันเลย จะได้เข้าใจ ในการทำงานเนาะ ว่า มันเสียหายอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวดันดันสุดเลยนะ ดูว่าตัวดันเสียไหม แล้วโซ่ยังใช้ได้อยู่ครับ เรามาเปิดดู ครับ โอเคตรงวาล์วนี่เดี๋ยวต้องแกะดูนะว่าวาล์วทรุดวาล์วจมไหมนะครับ เอานี่ครับสะพานโซ่ตัวล่างนะครับหักไปแล้วหนึ่ง อุ้ย นี่ครับ <laughs> ผลของการไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ให้ดูปอกก่อนนะครับดูความสากดูความลูกติดนะครับแล้วมาดูที่ตัวลูก นะ นี่ครับ เห็นไหม หงิกเลยนะครับปลายก้านไม่ขยับไม่กระดิกเลย นี่ครับ ก็ เนี่ยตอนนี้โยกก้านอยู่ก็ไม่ชัวร์นะว่าก้านดังไหมเดี๋ยวต้องขอเคาะให้มันถนัดมือนิดนึงครับ ก้านน่าจะแน่นอยู่น่าจะใช้ได้นะครับชุดล่างไม่ต้องทำอะไรนะก็ หลักๆเลยนะนี่ครับสะพานโซ่ตัวบนสึกหมดเลยนะครับสะพานโซ่ตัวบน สะพานโซ่ตัวล่างนะครับกรอบหมดแล้วเนี่ยดู นี่ครับสะพานโซ่ตัวบนสะพานโซ่ตัวล่าง ลูกสูบแหวน โซ่ราวลิ้น เม็ดคาร์ดลูกปืนคาร์ดหลังประเก็นชุดใหญ่ประเก็นชุดบนครับผม อะไรอีกอะเดี๋ยววาล์วมาดูวาล์วกันก่อน ว่าวาล์วเป็นยังไงบ้าง วาล์วจมวาล์วทรุดมากน้อยแค่ไหนนะ ขอลองบิดดูหน่อยครับ โอเควาล์วดีครับวาล์วมีปัญหาแต่แนะนำว่าให้เปลี่ยนซีลก้านวาล์วไปเลยนะเดี๋ยวแกะตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนซีลก้านวาล์วตัวไหนเป็นซีลก้านวาล์วแท้2ตัว โอเคก็ล้างทำความสะอาดประมาณนี้เดี๋ยวผมจะประเมินราคาแจ้งไปให้นะครับผมแต่จากที่มองด้วยตาเนี่ย เกิน 3,000 แน่นอนครับเดี๋ยวผมขอเช็คราคาอีกทีนึงเนาะชุดบนอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ 3,000 ละแล้วก็มีชุดข้างในเรื่องของสายพานเม็ดคาร์ดลูกปืนคาร์ดหลังอะไรพวกนี้อีกเนาะเดี๋ยวสรุปราคาแล้วแจ้งให้ก่อนละกันครับผม